สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านหนึ่งกับผม gongza ครับเมื่อในเกม exoprimal กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเป็นสาย heal กันบ้างดีกว่านะทั้งเล่นตัวดามง damage กันมาเยอะแล้วนะครับผมโอเคจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ ใส่ตัวละครครับ นี่เลย อืมไง น่ารักไหมเออตัวละครตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Nimbus นะครับเป็นสาย support นั่นเองนะครับ นี่เดินแบบนี้ด้วยนึกว่าลูซิโอนะครับโอเค แล้วก็วิ่งก็จะไวขึ้น เฮ้ยเท่นะ ปืนยิง อ่ากดคลิกซ้ายค้างนะครับ เป็นการยิงอย่างนี้มีทั้งหมดแปดนัดด้วยกันอ่ายิงระยะไกลได้นะครับ เป็นกระสุนเส้นตรง คลิกขวา เปลี่ยนปืนฮะ อ่า คลิกซ้ายคลิกขวาสลับปืนได้ครับ อืม จะเป็นทำ damage ก็ได้ หรือว่าคลิกคลิกอันนี้น่าจะเป็น heal นะผมคิดว่าน่าจะเป็น heal นะแต่ขอลองแป๊บนึง ไป heal เพื่อนหน่อย คิดว่าน่าจะเป็น heal นะฮะ อ่าใช่ ก็คือเป็นกระสุน heal นะเป็นปืน heal กับเป็นปืน damage นั่นเอง ก็คือสลับด้วยการคลิกขวานะครับผม skill ต่อไป skill X ครับ อันนี้น่าเป็น skill ยิงไฟปะอ๋อยิงยา heal อ๋อเอ้ยนี่มันไม่ไม่ใช่นี่หว่า X มันคือของเราที่เรามาเอง <laughs> skill อ่ะคลิกขวาเปลี่ยน Q อ่าปล่อยตัวปลอมเหรอ ว้าว ถ้าเป็นแบบตัวปลอมให้ติดตามอะไรอย่างงี้ปะ skill E อ๋อเป็นการเอาปืนที่เราใช้อยู่เนี่ย ยิงไปข้างหน้าแบบรัวๆ ก็คือสามารถเอาไว้ heal ได้นะครับ หรือว่าจะทำ damage ก็เฮ้ยผมชอบนะทำ damage ได้ด้วย heal ได้ด้วยเนี่ย อันนี้ชอบนะฮะ ไหนเก็บ ultimate หน่อยสิ ultimate เป็นในส่วนของ อ๋อยิงเป็นเส้นตรงไปอย่างนี้อ๋อ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นเป็น heal ล่ะ จะต่างกันไหม อ๋อ น่าจะเป็นทั้ง heal ทั้งทำ damage และทำให้ตัวกระเด็นด้วย อืม ประมาณนี้แล้วกัน โอเค ไป ลองเล่นในเกมดีกว่าครับแม่สีสันสวยงามจริงๆตัวนี้ ยามิไลท์แอปไลท์ gen ใหม่ที่จะทำให้คุณเพลินได้ทุกวัน เพลินไปกับฟังก์ชันสุดว้าวและ วี เจ หลากหลายสไตล์สุดน่ารักครับ สามารถโหลดฟรีได้เลยนะครับ ผ่านทาง App Store และ Google Play ครับ และตอนนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแพลตฟอร์ม live stream นะครับสำหรับสร้างรายได้ทางยามิไลท์เปิดรับสมัคร วี เจ อยู่นะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับสามารถ add ไปได้ที่ ไลน์ แอท ยามิไลท์ ดอท ออฟฟิเชียล ครับ และสามารถเข้าไปดูรายละเอียดผ่านทาง Facebook ยามิไลท์ Thailand ได้เลยนะครับผม มาครับผมเข้าเกมกันมาแล้วนะครับ เฮ้ยจริงๆ support เกมนี้โดยส่วนตัวนะที่มันมีครบที่มันมีห้าตัวก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับอย่างน้อยก็เออจะได้ช่วยกันฮิวอะไรอย่างงี้นะ โอเคฮะ X ปึ๊บสลับซึ่งผมเอามันเป็นในส่วนของปืนฮิวนะกะไว้แบบช่วยฮิวล้วนๆเพราะเราเป็น support เนาะอ่าเน้นฮิวแล้วก็อย่างอื่นก็ทำได้นะแต่ว่าอันนี้แล้วแต่เรานะครับจะเป็นทำ damage ด้วยก็ได้หรือจะฮิวแต่ว่าแต่เพราะตัวนี้มันฮิวง่ายนะ เออแต่ว่าวงวงฮิววางไว้ก็ดีเผื่อจังหวะเรา reload อะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าเราคงเน้นฮิวเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ อืมสลับปั้ง ชอบนะผมว่า concept ตัวละครตัวนี้เจ๋งดี ที่แบบมีการสลับฮิวกับสลับยิงอะ่ะ โดยที่แบบแค่คลิกขวา เออ ไปฮะ อืม เคลื่อนที่ไวด้วยบึ้นบึ้นบึ้นนี่ไวกับผมป่ะ มาเต็มตัวผมไปก่อนผมไปก่อนมาแล้ว เรามี skill Q Q คือตัวปลอมใช่ไหมอ่าหรือกดอ๋อ warp ไปได้อ๋อนั่นว่าตัวปลอมคิดว่าแล้วว่าน่าจะเป็น warp เออ warp จริงด้วย นะครับอืม <laughs> ลองใช้ลองใช้เออยิงก่อนนะ อันนี้ยิงถ้าสลับ อ่าก็คือจะเป็น overheal ได้เป็นสีเขียวนะโอเคสลับปืนเฮ้ยชอบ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  concept นี้ที่แบบสลับปืนได้อะ แล้วปืนนางแรงด้วยไงร้อยสี่สิบแล้วนะ เนี่ยปั๊บเนี่ยแล้วก็สลับยิงอ่าแต่ต้องยิงให้โดนนะ เอ้ยเอ้ยปืนฮิวผิดตัวนี้ดิ อ่ายิงไปยิงไป ทำ damage ให้ด้วยยิงได้ด้วยนะครับแต่ก็ทำ damage เป็นตัวตัวนะไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบยิงกันเป็นแบบเยอะแยะแบบ ตัว <laughs> ตัวคอตัวอื่นนะ ครับยิงยิง เออ nice work heal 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 โอเคเสร็จแล้ว ตีแรก ไปลุยต่อ ผมว่าแรกๆเราใช้เราใช้เป็นนี่ก่อนดีกว่า เป็นทำ damage ก่อนดีกว่า shield blade เอาเป็น blade ก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปเปลี่ยนนะเพราะมันเปลี่ยนได้อยู่ละ ฮึบ อืมอืมยิงยิง ยิงยิงเพราะฮิวผมว่าฮิวง่ายฮิวง่ายเพราะเพราะตอนที่ยังไม่ได้สู้กับเออตอนที่ไม่ได้สู้กับคนอะเล่นง่ายฮะ ปังปังปังไอคิวนี่มันสามารถโยนได้ปะอ๋อมันเป็นตามเส้นตรงเนาะ เอาเพื่อนเอาปะล่ะ ยิงปะล่ะ ไม่ใช้ E เลย อ๋อเนี่ยอุ้ย E ก็โอเคนะ skill เยอะจัด ผมต้องตีเลย เราไวกว่าเราไวกว่าไปต่อไปต่อไปต่อ เคลื่อนที่ไวเดี๋ยวเคลื่อนที่ไวไม่โยนมาโยนมา สวัสดีเพื่อนปั๊บโง่ โอเคฮะ เราก็เรียกว่าสร้างตัวปลอมหมอ warp warp เฮ้ยตัวนี้คล่องตัวอยู่นะ ไทรเซราท็อปว่ะ เราควรเอาเป็นฮิวก่อน ฮิวไว้เขียวก่อน เพื่อเราเป็นเกาะเพื่อเราเป็นเกาะ โอเคฮะ เอาไปเลยเพื่อนนั่นแหละแล้วก็ยิงเออโหเบาหวิวเลยไม่เป็นไร โหเพื่อนเราเอาเพื่อนเรา เพื่อนเราโล่มาสู้เลยว่ะ เราก็มี damage แค่นี้แหละฮะ อุ้ยแล้วเพื่อนร่วงเหรอเอาโดนตีร่วงไปดิ ชุบเพื่อนก่อน <laughs> เพื่อนร่วง โอเค ช็อตไปก่อน ฮิวก่อนฮิวก่อนอุ้ย
The enemy team is disrupting your progress with a stage one dinosaur upgrade.
ยิงฮิวปั๊บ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  ฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อน เพื่อนตายแล้วเหรอโอ้โหโดนยับยับ ไม่เอาเพื่อนไปเล่นกับคนอื่นนะกับเราไม่ต้องนะกับเราไม่ต้อง โอ้เพื่อนเราจะไหวไหมเนี่ยเหมือน damage ไม่พอปะ เออ ยิงไป ก่อน
Enemy team is disrupting your progress with a greater dinosaur upgrade.
ใช่ใช่ผมว่า damage เพื่อนเราไม่ค่อยพอ ว่ะ เอาแล้วเพื่อนเราไปเกิดแล้วถูกไม่ทันอีกเอาแล้วนี่ <laughs> นี่เขาก็เก่งกันร่วงจังเลยว่ะ เออ ใช้เวลานานอยู่ เออ เออ ดูแล้วเพื่อนเราไปร่วงตรงนั้นอ่ะเอาอะไรไปสู้อ่ะ ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน <laughs> คือผมว่าสู้นั้นไม่ได้มันเป็นมุมที่สู้ยากมากนะ ฮิวก่อน โอ้โดนอืม
The dinosaur upgrade period has ended.
เออต้องให้เพื่อนช่วยยิงแล้วอ่ะ
Resetting levels.
<laughs> ผมทำอะไรไม่ได้เพื่อน ยิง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 ฮิวฮิวฮิวแล้วสุดท้ายเพื่อนเออ
Dinosaur cull.
เพื่อนเราตายทุกตายทุกวัน
You are completing objectives faster than the enemy team.
ผมว่าตรงนี้เล่นยากตรงนี้ เล่นยากเพราะว่ามุมมันค่อนข้างแคบครับ เนี่ยเพื่อนฝั่งนู้นยังตีอยู่เลย <laughs> โอเค ไปครับอืมโยนไป ปั๊บ
Initiating V TOL defense mission.
โอเค ลุยกันต่อ
Preparing combat area. Please wait.
ฮิวก่อนฮิวก่อน
Summoning raptors.
โอเคฮิวเต็มฮิวเต็ม raptor raptor ไม่ยากอันนี้ raptor ไม่ยากอืมอืม โอเคยิงไปก่อนยิงไปก่อนระหว่างที่เพื่อนเลือดเต็มฮะยิงไปก่อน
Summoning raptors.
ปั๊บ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  raptor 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 มาเพื่อนนั่นแหละเออนั่นแหละ เออยิงไป เออต่อเป็นทีมต่อเป็นทีม อันนี้ยิงถึงปะ โอ้ถึงด้วยนะโอ้ดีดีดีระยะไกลก็ถึง ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่
Dinosaur cull.
นั่นแหละ อีกหลบนึงอืมฮิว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 
You are completing objectives faster than the enemy team.
ฮิว โอเคไปไหนต่อ
Proceeding to next mission.
ไปใน mission เอ้ยตัวอะไรอ่ะเครื่องบินเหรอ
Summoning an Ankylosaurus.
อ๋อคุ้มกันเครื่องบิน
Summoning raptors.
แต่ภารกิจมาหลากหลายมากนะเกมเนี้ยอันนี้ยอมรับเลย เฮ้ยแต่ว่าได้ใช้ ultimate แล้วมั้ง โยนไปหนึ่งที นั่นแหละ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 เออ แล้วเพื่อนเราไปหน้าจังวะเพื่อน <laughs> ลองหน่อยไหม ultimate หน่อย ยิง เออนั่นไงฮิวได้ด้วยโอเคอันนี้ดีอันนี้ดี
Summoning gas.
ยิงเออ สลับปืน ฮิวเพื่อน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 นั่นแหละเออโอเคนะเดี๋ยวฮิวเพื่อนก่อน นั่นแหละ เออ หมายรับยิงครับยิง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 
I have awarded the enemy team a dominant.
ตัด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  ตัดตัดตัด เพื่อต้องการฮิ ว
They may invade the hostile dinosaur.
สวยมาก
Dinosaur card.
โอเคฮิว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 ฮิ ว
You are completing objectives faster than the enemy team.
โอเคฮะอันนี้โล่
Proceed to next mission.
next mission ละขับเครื่องบินเหรอ
Summoning a T-Rex.
อ๋อยังนะ
Summoning Raptor.
raptor อีกละ ไปเพื่อนลุยผมฮิวให้ผมฮิวให้อ่า ไปเลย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 ผมยิงผมยิง อ่าอุ้ย
Warning. The enemy team has activated the Dominator.
มันเอา มันเอาโอ้เทเซอร์ท็อปมา
Enemy controlled dinosaur incoming. Prioritize its destruction.
โอ้ย ตัวนี้มา
Summoning Raptors.
โอ้โห
Dinosaurs are attacking the V TOL.
โอ้โหไม่ไหวมั้งเพื่อน
Pay attention to its durability.
ชุบได้ปะ ตายแน่ เออเออ
Your team has been
มันมัน เอาไดโนเสาร์มาไง ultimate มัน มาครับ
resetting mission parameters.
เออถ้าใน ultimate มาก็จะประมาณนั้นแหละ ต้องรอเกิดพร้อมเพื่อน
Proceed to next mission.
โอเค ไปเกิดพร้อมกันหมดฮะ โอเคเลยเพื่อน
Summoning a T-Rex.
เราต้องรอ
Summoning Raptors.
raptor ใหม่เพราะไอ้ตีเมื่อกี้ไปละเพราะเมื่อกี้ยานเราพังฮะเอาใหม่เลย ไม่เป็นไรคือถ้าไม่มีตัวสองตัวก็ไหวเว้ยคือเพราะว่าเป็นคนนี่แหละมันเลยยาก ฮิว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  ฮิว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 
Summoning Raptors.
เออเออ ยิงฮิวก่อน นั่นแหละ โอ้โหแล้วเพื่อนเราไปไกลมาก โอเค ฮิวมา อ่ะช็อต
Summoning Dilophosauruses. Dinosaurs are attacking the V TOL.
ยิงเออกาดไป
Pay attention to its durability.
สับปืน เกมสลับปืนแห่งประเทศไทยวันนี้ สับปืนทั้งเกมแหละบอกเลย เออยิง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  เออยิงก่อนอึ๊บหมุนตัวมา ปาดไปครับเอาไปไหนแล้ววะน่ะเพื่อน เอาขึ้นมาละ ฮิวก่อนฮิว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 โอ้ ฮิวก่อนฮิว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 มามามา ตายแล้วเพื่อน
V TOL durability.
เออสวย
Dinosaur card.
โอเคครับ
V TOL durability fifty percent.
มาฮะโยนฮิวโยนฮิวโยนฮิวโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเปลี่ยนฮิวก่อน นะเปลี่ยนทันปะวะ
Warning, you will now commence the final mission.
โอเคเปลี่ยนเป็นฮิวฮะจะได้โยนฮิวไว้เพราะเผื่อฮิวตัวเองด้วยไม่ใช่หรอก
Brace yourselves for interdimensional travel.
เอามา จังหวะเราต้องเอาปืนยิงไงเราก็จะโยนฮิวให้เพื่อนได้ด้วยฮะไม่งั้นเราจะไม่ได้ฮิวเพื่อน
Prepare for combat.
อันนี้เมทเราใกล้มา ละ
Final mission will be data key security.
อ่า move the payload ครับอันนี้ไม่ยาก
Proximity to the data key will cause it to advance.
แต่ปะทะ แต่มันจะปะทะเดือดอยู่โหมดนี้
Escort it to the objective.
มา escort the payload
If the data key is destroyed, remain in proximity to repair it.
มา เรา ก็เน้นยืนเลยฮะเพราะว่าเราเป็นอัน
Stay near the data key to escort it and complete the mission.
นี้อยู่แล้ว support อืม
Summoning Dilophosauruses.
<laughs> แต่สีตัวละครสวยมาก เออยิงมา
Summoning Raptors.
ยิงก่อนนั่นแหละฮิวฮิวฮิว โอเคเพื่อนเล่นแทงให้เพื่อนแทงให้ กาดไปฮะกาดไปนั่นแหละ ไปเลยครับผมดันฝั่งนู้นยังไม่ยังไม่มาดันเลยว่ะ เข้าใจแหละเพราะว่าเรามียากอยู่ เออ เอานี่ไป โยนยิวไว้ให้เพื่อน สลับปืน ฮิวไว้ก่อนฮิวไว้ก่อนโอ
Warning,
เค
the enemy team has entered this dimension.
โห เราดันมาสิบ
You are at great risk of being attacked.
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
Stay alert at all times.
ไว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 มีโอกาสที่ฝั่งนู้นจะมาไม่ทันนะเนี่ย
Escort progress, twenty percent.
เอาฝั่งนู้นมีบอทด้วยว่ะ แปลว่ามีคนออกไปแล้วหัวร้อนจัดแน่นอน
Summoning gas Neosaurs.
จริง นะสู้ยากนะสู้ยากนะบอกไว้ก่อนตรงตรงช็อตนั้นนะสู้ยากจริง
Summoning Raptor.
ยิงแป๊บยิงแป๊บอืมอือ รอบนี้น่าจะสบายฮะตอนที่ผมดูนะ
I have awarded the enemy team a dominator. They may invade a hostile dinosaur.
โอเคครับเอาเกมนี้เราไม่สามารถเก่งกับไดโนเสาร์อย่างเดียวนะฮะคุณต้องเก่งกับคน ด้วยนะ
Summoning gas Neosaurs.
ยิงครับยิงยิงฮิวฮิวโอ้แทงแทงยืนงี้เลยเหรอ อ่า
Summoning Raptors.
ฝั่งนู้นดันแล้วอ่ะ หกเปอร์เซ็นต์ละ โอเค แทงคือ <laughs> คือแทงพี่ไม่ดันเลยเหรอ อ๋อเราฮิวเราฮิวป๊าบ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 มา ไปเลยเพื่อน แทงลุยเลยเพื่อนนะ ผมฮิวให้อยู่แล้วนะครับผมฮิวให้อยู่แล้วฮิวง่ายฮิวง่าย บอกกันเลือดเขียว over heal over heal มารอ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 สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะโอ้โหเราเราห่างเขาแบบเยอะมากตอนนี้
Summoning Raptors.
Raptor มาละ
Escort progress, forty percent.
รอตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาน่าจะเดือด
Summoning gas Neosaurs.
ทีเราดันอย่างเดียวเลย <laughs> เย้ ต้องมีคนดันด้วยนะไม่อยู่ payload ไม่ไปนะ
The enemy data key has progressed Twenty percent.
ยิงไปครับยิง ไปเออยิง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 อ่ายิงไป
Summoning gas Neosaurs.
ชอบว่า support เกมนี้ดูแบบไม่ได้ heal อย่างเดียวเดียวตัวเนี้ย
A Dominator has been generated for your team.
ไม่ได้แบบเฮ้ยคุณต้อง heal อย่างเดียว นะทำอะไรอื่นไม่ได้นอกจาก heal อะไรเงี้ยไม่ใช่
Use the Dominator to commandeer a dinosaur
ไดโนเสาร์มาอีกแล้วโอ้
and attack the enemies.
โอ้ยมันเอาผมก่อนเลย
The Dominator
ไม่ได้กด skill Q หนี ด้วย
cannot control dinosaurs
คือเนี่ยผมบอกแล้วถ้ามันเป็นไดโนเสาร์ที่มาจากแบบจากคนนะ
Prioritize destruction.
สู้ยากครับเพราะมันจะมันจะ
The enemy team is on the offensive.
โหดมาก นะเพราะมันไม่ได้เดินมาโง่ๆไง
Fight back.
มันก็จะแบบ เออเอาแบบเอา support ก่อนเอาอะไรก่อนงี้นะ โอเค เกิดเราต้องรอไดโนเสาร์เอ้ยเกิดใกล้เกิดใกล้เกิดใกล้ ยิงยิงยิง ฮิวครับฮิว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 นั่นแหละฮิวสู้ฮิวสู้ โอ๊ย ultimate mage ไม่ได้เออฮิวไปก่อน
The enemy data key has progressed forty percent.
เอาติดอีกเหรอโถ่เอ้ยอุตส่าห์จะ ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ โอ้ย เมทเลยแล้วกันอืมนั่นแหละได้ฮิวเพื่อนด้วย เออผมโดนนะครับ เป็นเรื่องปกติมันตายละ เป็นเรื่องปกติที่เขาจะเอาเราฮะเพราะว่านั่นแหละฮะเราคือเราคือ support ฮะ เขาต้องฆ่าเราก่อน เอ๊ะ ยิงก่อน นั่นแหละฮิวเต็มฮิวเต็ม เพดานนั้นต่อ ฝั่งนู้นห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วอะ
Summoning raptors.
เราไม่มีไดโนเสาร์ให้มั่งเหรอ เออมีน่าจะยิงยับอยู่อะ
Summoning Dilophosauruses.
เฮ้ยเพื่อนช่วยยิงหน่อย
Summoning stealth Neosaurs.
เฮ้ยเพื่อนเราไปแล้วครับมาไปจัดการมันเพื่อน
Dominator activated. Take advantage of this unique asset and
คาโน่อะ ไปเลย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 
the enemies. Escort progress six percent.
ไปลุยมาเลยเพื่อนลุยมาเลยนั่นแหละเออโยนมาก่อน
The enemy data key has progressed sixty.
ยิงครับ เออ ฝั่งนู้นฝั่งลุยอ่ะเพื่อนเราก็น่าจะลุยอยู่ตอนเนี้ยเออ
Your allies are on the offensive near the enemy team.
ยิงครับยิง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 
Summoning stealth Neosaur.
เออยิงไปฮะยิงไปฮะ โอเคเปลี่ยนปืนมาปั๊บปั๊บปั๊บ
Summoning gas Neosaur. Summoning Pachycephalosauruses.
อะไรวะเซเลโบโซลัสอีกเหรอ โอ้ยโอ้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 
Summoning gas Neosaurs.
โอเค เมดเลยแล้วกันเออเคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอ้มันไดโนเสาร์มันอยู่เยอะมากเราต้องช่วยเคลียร์เพื่อน ฮิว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 เออ ไดโนเสาร์มันมันยิงยับยับมันยิงยับยับเออ โอเค ช่องแคบจริงครับตรงนี้ ยิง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  โอเคว้าหาเพื่อนก่อน จะมาฮิวเพื่อนนั่นแหละ
Escort progress, eighty percent.
กดค้างไปเอาให้ตาย มันจะตายแล้วเพื่อน เออยิง เออเล่นตัว damage เบาๆก็เซ็งๆมานะ เรา heal support เรา support นะ ยิงครับยิงไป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  แล้วเพื่อนเราไปประทัดจนเสร็จแล้วเหรอ น่าจะหมดแล้วล่ะไม่รู้ฆ่าได้หรือเปล่านะ มาแล้วครับมาตรงนี้ได้สู้กันแล้วล่ะนี่ มาแล้วครับ
Victory is near. Demonstrate exemplary combat ability by defeating the enemy team.
เออ โอ้ โดนโอ้โดน ตัวช็อตอีก อ่า
The enemy data key progressed eighty.
มันช็อตผมด้วยโอ้โหช็อตเป็นนะด้วย โอ้โหแล้วคือจานติเมตคือผมโดนช็อตไง
Well balanced combat.
โอ้โดนอะไรไม่โดนโดนตัวนี้ช็อตครับโอ้โห หมดตี้เลยปะเนี่ยแต่เราเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ละ โอ้ยโอ้ยไหวไหมเพื่อน ไดโนเสาร์ตีมันเพื่อนอย่าตีเพื่อนเรา <laughs> ไม่น่าไหว เกิดไกลซะด้วย โอเค ไปฮะ โอ้โหเกิดไกลจัด ยิงไปก่อนแล้วกัน
The enemy data key has progressed ninety percent.
มาปะล่ะ
Consider directly attacking enemy exo.
เอาปะล่ะตอนเอ้ยตอน นั้นตัวฮิวตัวฮิวโอ้มันวางมันวางมันวาง เออวางเหมือนกันดิ วาง ultimate เลยแล้วกันไปฮะนั่นแหละเออกระเด็นไม่ดีกระเด็นไม่ดี เออ ฮิวก่อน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 นั่นแหละ เออเรา damage อย่างแรงอย่างแรง เอออย่างแรงโอ้ย โอ้โอ้ ยิงไปครับนั่นแหละต้องเอาให้ตายตัวเพื่อน ฮิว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  โอ้ฮิวสุดๆแล้วเพื่อนฮิวสุดแล้ว เออมันมีมันไม่ตายมันไม่ตาย โอ้ยยากแล้วครับฝั่งนู้นดันจะถึงจุดแล้ว damage เราไม่ค่อยดูเดือดเท่าไหร่เลยทีมเรา นะครับผม แต่ก็เราเล่น support นะ support ก็ประมาณนี้นะเออโดยส่วนตัวก็ก็ต้องทำใจถ้าเล่น support ก็ทีมถ้าทีมแบบทำ damage ไม่ไหวจริงก็จะเป็นประมาณนี้แหละฮะเพราะว่าเราไม่ใช่ตัว damage ของทีมเนาะ ฮิวอ่ะฮิวเออ เออฮิวอื้ออื้อ เออ
Combat test complete.
เรียบร้อยนะเพลินๆ
You are defeated.
ก็ตัวนี้ดีนะแต่ ว่าทีม
Quality combat data is an exofighter's duty.
ต้อง ทำ damage ล้วนๆเลยเพราะว่า support นะ
Keep your eyes on the prize.
คือทีม support ทำ damage ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผม เอ
Maximize your growth potential.
อ เอาโอเคประมาณนี้แล้วกันครับกับการเล่นตัว support ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมว่า support สนุกนะครับเล่นเล่นแล้วแบบสนุกคือทำ damage ได้บางส่วนช่วยเหลือทีมได้นะไม่ใช่ว่าทำ damage ไม่ได้เลยแต่ก็ไม่ใช่ตัวละครที่เอามาทำ damage เป็นหลักอยู่แล้วเพราะว่า damage มันไม่ได้จัดจ้านที่จะแบบเฮ้ย kill คนนู้นคนนี้ได้โดยด้วยตัวเองอะยังไงก็ต้องให้เพื่อนช่วยจัดการคือถ้า support ดีๆแล้วทีมโหดๆนะทีมทำ damage จัดๆนะ ชนะแน่นอนสำหรับตัวนี้ครับนี่ฮะได้ฮิวไป
Behold, the best exofighters in this wargame.
หมื่นหมื่นเก้าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะวันนี้เล่น support ให้ดูกันสนุกดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ให้ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันครับ สวัสดีครับ